หมากปริญเอามือลูบท้องคิมเบอร์ลี่ ตอบแล้วปมมีข่าวดี แฟนๆกรี๊ดสนั่น ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตและเพื่อนๆ แห่คอมเมนต์สนั่นอินสตาแกรมหลังหมากปริญได้มีการโพสต์ภาพคิมเบอร์ลี่ ที่กำลังชนแก้วฉลองกัน พร้อมแคปชั่นที่คล้ายว่าจะมีข่าวดีว่า Cheers to the good news ล่าสุดในงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง 3 มีคลิปจากแฟนคลับออกมา ขณะที่พระเอกหนุ่มหมากปริญ ได้ควงคิมเบอร์ลี่ ออกมาพบปะกับแฟนคลับ ซึ่งแฟนคลับได้แห่แซวถามหนุ่มหมากว่า จะมีข่าวดีอะไรทำเอาเสียงกรี๊ดสนั่น เมื่อหมากเอามือลูบท้องของสาวคิมเบอร์ลี่ แล้วบอกว่าน้องคิมอ้วนขึ้น ด้านสาวคิมรีบโบกมือบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อแฟนๆถามว่า
ตกลงคืออะไรอ่ะ
ตกลงข่าวดีคืออะไร สาวคิมก็บอกว่า
งานคู่เหรอคะ
เดี๋ยวต้นปีหน้าจะบอก
กิมมี่กิมมี่ น้องคิมเบอร์ลี่น้องคิมเบอร์ลี่